สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงแล้วก็เคารพทุกๆท่านเนาะทุกหม่องทุกบ่อน สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็สิมาเอาของหุบออกไปนาพักห้วยเนาะนาโคก แต่ว่าเฮานี่สิไปเอาอยู่นาเอื้อยนมมื้อนี้เนาะ เพราะว่าดำนาบ้านก็ฝากไว้อยู่นาเอื้อยนม และบ่ได้สุกบ่ได้ใส่รถเข็นสุกขึ้นเรือนเพื่อใส่รถไถออกมานาเนาะ แต่เอารถไถน่ะออกมานาบัดนี้ค่ะ เฮาก็สิมาสุกข้ามห้วยเนาะ มาใส่รถไถเมือเนาะพี่น้อง ก็มีสายยางแหน่คอควายแหน่แล้วก็ท่อแหน่ แล้วก็มีจักรสูบน้ำแหน่เนาะสิข้ามไปเอามื้อนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดห้วยแล้ว อันนี้นาของเอื้อยนมอีกฝั่งนี้เนาะ บ่าวไวกำลังถอยก้นรถเข้าห้วยเนาะ นาเอื้อยนมนี่ฝนตกนี่กุ้งสิหลายนะ มันมักมาอยู่เนาะนาเพิ่น เห็นแต่เขียดทรายแซวๆอยู่ เขียดทรายมาไข่ใส่เนาะ ตอนนี้เราก็สิลงห้วย ใกล้อยากค่ำแน่แล้วได้มื้อนี้ก็ สิอยากค่ำๆ ถ้าขนแล้วไวก็สิบ่มืดเนาะ บ่ได้ถือโคมมาซ้ำ มาขนกับมาขนเอากับแพนด้ากับบ่าวไว ส่วนผู้เสือเหลืองนี่ เพิ่นติดรถมานำ เพิ่นก็อยากมาคือกัน ตอนนี้บ่าวไวก็ ถอยก้นรถเขาแล้ว คือสิเข้าไปจน คุ้งห้วยเนาะ เพิ่นคือสิถอยรถเข้าไปคุ้งห้วย แต่เก่าป่าแถวนี้เห็ดออกหลายหลาย เห็ดปวกเนาะ กับเห็ดกอแถวนี้ ปีนี้ยังบ่ทันออกเทื่อ คือสิเป็นญ้อนฝนบ่ทันตกครึ้มบ่ เลยบ่ออก โอ้ เพิ่นเอามาจนคุ้งห้วยเลยเนาะบ่าวไว คุ้งห้วยเลย เป็นโพนแบบนี้เห็ดปวกตาบสิมักออกเนาะ ปกติก็สิเป็น หนทางเที่ยวแบบธรรมดานี่แหละเนาะ แล้วบัดนี้อันนี้นั่นพี่อ้ายเกินนั่น เจ้าของนาเพิ่นนี่แหละเนาะ เพิ่นเอารถไถข้ามในนี้ มันเลยใหญ่บัดนี้มันเลยเจือนมันเลยเจือนออกเบิดสองฝั่ง มันก็เลยใหญ่ออกกว่าเก่า ปีนี้เพิ่นก็มาแปลงทางแล้วเด้นี่ เพิ่นมาขุดแหละแปลงทางแหละเพิ่นสิเอารถไถข้ามมาไถหุดบ่ เพราะนาเพิ่นบ่ทันไถหุดเนาะ แล้วมันก็มี ไม้มา ตัดทึบทางเนาะ เพิ่นก็เลยมาตัดบัดนี้มาตัดออก โอ้โอ้ อยากพลาดพี่น้องเอ้ย ฝนตก ดีไม้ตัวนี้แหละตัดทึบทางเพิ่นเพิ่นตัดออก ดีเงามัน บ้านเฮาก็สิลงห้วย ในถาตัวนี้นะพี่น้อง ปีงไล่ลายได้ถาตัวนี้นะชาติเก่า ปีกายในอย่างขามแล่นแต่ว่าแต่เป็นปปีงเลยนี่ เดี๋ยวสิขามก่อนเนาะ ขามก่อน แบบไวๆเลยเนาะ อันนี้ก็แม่น้ำห้วยเนาะ ไหลอยู่ ยังไหลแบบนี้นะ ดูดน้ำดำนากับบ่เบิดไปดูอยู่ใต้นี่เนาะ ถ้าน้ำบ่ไหลนี่เบิด แต่ไหลแบบนี้ดูดดำนาอยู่ใต้นี่หัว จุดพ่อหมดเลยเนาะ ดำจนแล้วก็บ่เบิดดอกเนาะ วันนี้ก็สิขึ้นไปบัดนี้ โอ้ฝั่งนี้เป็นกระแป้งคักแน่แล้ว โอ้ปีนตะฝั่ง โอ้ไปหอดพูนละ อันนี้ก็เป็นกะขนมนะ <laughs> มาเบิ่งเอ้อนึกกับเอ้อนมลกกะว้าโธ่ ซัมซิเต
ทานเอาละเมื่อย โลกกะลอยอยู่
ยังมื้ออื่นให้จังสิลก
จ้างอีกบ่
ว่าสิอันน่ะอยู่หาคนมาลกซอยอยู่ บ่ทันนั่นเด้บ่ทันเอาจักไป มาแลบ่ทันจูบน้ำใส่
จ้างรถนะอย่างสบาย ทำยังไง
เป็นกีบขากติเนาะ แม่นพ้นบ่ห้ามมันก็สิง่ายอยู่เนาะ
อันลกตอนทำอิฐนั่นม่วนอยู่ แต่พ้นตกใส่โดดดึงก็บ่อยากขึ้นบ้าน
อ่ะ อ่ะ
บ่ได้มีหากได้ตอนพ้นบ่ตกนั่น
เออ
<laughs> เดี๋ยวคือมันขึ้นโคน
เอ้ย
มันมังเลยเด้
ไอ้แม่นเลยบัดพ้นตกใส่แล้วหางมันขึ้นน้ำเบิดบัด
ขึ้นน้ำมดว่ะ
อืม
เฮ็ดแล้วแล้วบ่จุกจัก
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดใบนั้น
ใบหยัง
อาสมโนนี่
ตาเพิ่นก็งามงาม มัดสูงๆเมื่อวานนี่ลกอยู่ไสเอ้ย เมื่อวานนี่ลกอยู่ คือป่งหมดแล้วเนาะตัวจะตัดหางแล้วเนาะ
นั่นแหละต้นนั่นแหละลงเมื่อวาน
เออป่งแล้วเนาะ
เมื่อวานได้กล้าเท่าไหร่เนาะ ที่แปดหมัดเนาะ
อืม อืม นี่ก็แม่นท่อของไอ้ตุงเนาะ แต่ว่ามีสี่อันแพนด้าเอาไปแหละ กับน้องวิเอาไปแพนด้าเอาไปสองน้องวิเอาไปหนึ่ง เหลืออันหนึ่ง แล้วก็คอควาย คอควายดูดน้ำก็ยังทะลาวเนาะ แล้วก็สิมาเอา สายยางนำ เศร้าเมื่อย บ่ แม่นเอารถไถมาจอดไว้แน่ทางขึ้นนี่เด้ บ่าวไว้เพิ่นก็สิเอา ลงหวยพุ่นแหละนี่กันเนาะ เดี๋ยวสิได้ตามเพิ่นไปแล้ว ตอนนี้ก็แบกใส่ยาง มาถาบ่าวไว้อยู่ก้นหวยนะ เออเออเพื่อเข็น ผ่านไถเพิ่นลงมา มันคือเสียงดังกระแหล่งกระแหล่งเนาะ มันสั่นบ่มันอยากไหลบ่
อ๋อเรา เอาแท่นี้ได้ปิงอ่ะ
<coughs> หึ ปิงบ่ไหลบ่ ย่านแต่ปิงไหลนะฮะนะ อ้ายมึงเหยียบไม้น้ำไผ่เด้อ เอาว่าสิถอยหลังขึ้น ขึ้นไปแล้ว นี่ก็แม่น ใส่ยางเขาไหมน้องวิ แบกมาป่านนี้ก็สิแบกไปนะวันนี้ ของเราก็มาหอดแล้ว ใส่ยางอีกม้วน
ยายอ้องลงไปช่วยช่วยบ่อยหน่อย
อ่ะพอไว้ขึ้นมาได้
เราขึ้นบ่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวลงไปจ้ะ บืนแล้วพี่น้องบืนแล้วเห็ดความคักๆความคักๆความคักๆลงมากับพ่ท่าน <laughs> ให้ชอยนะได้ปะนี่
ก็เลยวิทย์เนี่ย
เอาเอาเอา ว่าไว้กะ เล็กน้อยอย่างเมื่อก่อนแล้วเนาะ ของมันขึ้นรถบ่ได้เนาะ คนขึ้นรถบ่ได้ว่าซั่นนะ ก็เลยให้เมื่อก่อนล่ะ ว่าไว้ก็สิจัดของขึ้นรถ มื้ออื่นเฮาสิจูดดูดน้ำเนาะ
แม่นน่าจะ
ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็ดูดน้ำมื้ออื่น
ดูน้ำดำ
ลกก้า มันถึงสิมี น้ำแสก้าเนาะ ใส่ยางลุงเลื่อนกะ บ่ได้เอามาส่งเราเลย
แล้วก็
เอามาดูดอีก
เป็นกอเราสีดูครับเพราะว่า มันมีน้ำให้ดูเนาะเอากัน
กับแมนยูเราก็โซ่เลยเนาะเราจะดูดในได้น้ำ
เห็น
อ๋อฉะนั้นฉะนั้นของลุงเดือนเราก็โซ่อยู่ตอนนี้เราก็บริดูดแล้ว เอาสยางเรามาดูดน้ำ คนที่ไปประจำก็แมนไม่แล่เนาะ พอ ไป ไม่แล่ก็ไปนอนอยู่พุ่นทุกคืน สวยพอแล้วเราจังมาไม่แลกอะ ยังคอคุยปะ โอ้สะเนือนอีกแล้ว สนั่นสะเนือนอีกแล้วค่ำแล้วบัดนี้ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว เหลือคอควายครับ อันอีกอันหนึ่ง ถออีกอันหนึ่ง ค่ำแล้วไม่อ่วงห้องสนั่นละบ้านนี่ เริ่มหิวน้ำแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ออกมาแต่หวยแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเบิ่งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอขอบใจเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ที่เป็นกำลังใจให้แม่น้องวิและบ่าวไว ตลอดมา บ๊ายบาย เอาคืออวยรถมาทางนี้เนาะ คันนาต่ำ